คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย เฟิร์มเซรั่มมีหนวดให้โลกจำ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัส เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายท่านมารอลุ้นนะฮะกับการจับรางวัลบินฟรีไปที่ประเทศฮ่องกงนะครับ ไปขอพรกันที่นองปิง
ครับ
แล้วก็วัดหวังต้าเซียนแล้วก็แชร์กงหมิว
ครับ ถูกต้องครับ
นำโดยอาจารย์ยักษ์แดง
สี่วันสามคืน
อ่า
ลอง search ดูยังไม่ต้องเชื่ออาจารย์ ค่าทัวร์ตอนนี้ประมาณอยู่ที่น่าจะ สองหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน
โอ
แล้วแต่ทัวร์
้
เพราะว่าเป็นช่วง
ครับ
high season ครับสิ้นปี
ฮะ ฮะ
ก่อนปีใหม่แล้วค่าตั๋วแพงแล้วตอนนี้
อื
แต่เราให้คุณไปฟรีครับ
ม โอ้โหลุ้นจังเลยสองท่านผู้โชคดีวันนี้จะเป็นใครพี่น้ำตาลเมาเกิดมาลุยลุ้นครับลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้นด้วยกันครับวันนี้
เอ้าตอนนี้รายชื่อทั้งหมดอยู่ในกล่องใบนี้เป็นที่เรียบร้อย
สลากพร้อมแล้ว
อืม
นะเอาเดี๋ยวเขย่าหน่อยเขย่าหน่อยเขย่าแรงๆอ่า
ใช่
จะให้เห็นว่ากล่องเป็นกล่องใสด้วยตั้งใจนะครับ เพราะว่าอยากให้เห็นว่าข้างในมีรายชื่อจริงๆ
ครับ
ชื่อหนูประมาณยี่สิบชื่อค่ะ
เอ้ยมีชื่อน้ำฝนอยู่ยี่สิบชื่อในนี้หยอก
อ่าเนี่ย
หยอกนะคะ
พี่ธนิวลาบอกว่าลุ้นๆค่ะ
ค่ะรู้ค่ะ
เอ้า เดี๋ยวให้อาจารย์ยักษ์แดงเป็นคนจับดีกว่าฮะ
แป๊บนึงค่ะมันติด
อ๋อมันติดนะอาจารย์ต้อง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 ไม่หันไปมองถูกไหม
ใช่ใช่อาจารย์จะคนก่อนแล้วก็หยิบโดยที่ด้านข้างเนี่ยแหละที่ไม่เห็น
อ่า
อ่า แล้วอ่านชื่อนะครับ แล้ว
ต้องเปิดฝา
ถ้าผู้โชคดียังอยู่รบกวน
มีซาวว่ามีซาว
แสดงตัวหน่อย
ติดต่อมาด้วย อ่า จะได้รู้
อ่า
มีซาวไหมคะ
ว่ารู้สึกยังไงเนาะ
โอเคเอ้าเดี๋ยวยกสูงๆฮะนะฮะเดี๋ยวให้อาจารย์หลับตา
ครับ
แล้วก็หยิบนะครับโอ้โหลุ้นจังเลยอ่ะอันนี้ท่านแรกนะ
อ่าท่านแรกครับ
ท่านแรกนะพี่กนกรักบอกว่าลุ้นสุดๆเลยฮะ
ท่านแรกนะ อ่า อาจารย์ไม่ได้ดูนะครับ
ลุ้นด้วยเลยค่ะ
อ่า
อาจารย์ขออนุญาตอย่างนี้นะ
อันนี้แจกจริงนะครับบินฟรีไปไปที่ฮ่องกงสองท่านด้วยกัน
ลุ้นด้วยนะคะในห้องตื่นเต้น้แล้วค่ะ
โอ ยตื่นเต้นฮะตื่นเต้นฮะพี่ชมฮะ
มือเย็นไปแล้วนะคะ
รบกวนนัดอ่านเลยครับ
โอเคได้ครับ
กี่คนคะ
เอาทีละคนก่อน
เฮ้ย
อาทิตย์ละคนทีละคนนะ
อ่า
อืม
อ่ารายชื่ออยู่ในมือผมแล้วนะ
เฮ้ย
ท่านแรกนะ
เลขก่อนเลขเลขเบอร์อะไร
เลข
อุ้ย
เลขข้างหน้า
เลขข้างหน้า
เลขขั้นอ๋อเขาเขาจะรู้เลยใช่ไหมอาจารย์
ไม่เขาไม่รู้แต่เผื่อเขาไปอยากไปลุ้นโชค
ถ้าเขาไม่รู้อ่ะ ใช่
เลขข้างหน้าฮะห้า
อุ้ย
ห้า
สาม
นี่เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าเลขห้าสามคืออะไร
เฮ้ย เอ้ยใช่
จำจำได้เปล่าเมื่อกี้อาจารย์เพิ่ง
เมื่อ
จำได้
พูดอยากได้ลูกฟุกลูกเฮง
ลูกฟุก
ต้องเบอร์
ใช่
สามห้าห้าสามเฮ้ยนี่อันนี้จริงๆเนี่ยห้าสามเนี่ยอะ
ใช่
อ่า
เฮ้ย
ไม่ได้เตรียมกันมานะ
นะฮะ และผู้โชคดีฮะชื่อเนี่ยขึ้นต้นด้วยสอเสือครับ
อุ้ย
คุณคุณคุณสุพินฮะ
ว้าว
นี่ใครอาจารย์
พี่ดาวพี่สุพิ
ลูกศิษย์ที่ชลบุรี
รอ
น
สุพินตาบุตร
อยู่ไหม
โอ้โห
โอ้ขนลุกขนลุก
อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าพี่ดาว
นี่คนลุกจริง
เขาไปทำพาสปอร์ตรอเขาบอกว่าเขาอยากได้เขาขอพรท่านพ่อยักษ์แดงทุกวัน
จริงป่ะ เอานี่ได้
เฮ้ยแปลกดี
ห้าสามได้แบบฟุกๆด้วย
สุพิน
ฟุกฟุกด้วย
พี่สุพิน
สุพินตาบุตร
โอ้ย
พี่สุพินพี่สุพิน
ดีใจด้วยดีใจด้วยน้องเมย์บอกตื่นเต้นจังนี่ท่านแรกแล้วนะฮะท่านที่สองครับอาจารย์
เฮ้ย โอ้โห
นี่แจกจริงบินจริงแล้วก็ไปไปไหว้ขอพรจริงๆนะครับ
เอาแล้ว โอ
เผลอๆอยู่ดูอ๊ยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะลุ้นเขาอยากไป
ย ใช่
อืมอืม
เขาอยากไปมากเขาทำพาสปอร์ตรอเลยคนเนี้ย
ใช่ ใช
ครับ
่
นะอีกท่านหนึ่งฮะอีกท่านหนึ่ง
อุ๊ยแอดมินมือเย็นไปแล้วนะคะตอนนี้ <laughs> มือแข็งไปแล้วลุ้นไปด้วย
เออถ้าถ้าสุพินกับดวงนภาตาบุตรอยู่
ฮะ
รบกวนพิมพ์เข้ามาหน่อยครับ
อ่
อยู่
หรือติดต่อ
า
ไหม
มาหน่อยติดต่อแอดมินมาหน่อย
ครับโอ้โหเอาสิอ่ะ
อยู่ไหมอยู่ไหน
ใครนะจะเป็นรายชื่ออีกชื่อหนึ่งอีกชื่อเดียวฮะ ลุ้นครับ
อีกหนึ่งชื่อ
ลุ้นฮะลุ้นฮะ
แอดมินลุ้นไปด้วย
โอ้ยมันติดกันเนาะ
อ่า
เดี๋ยวแยกกัน
ใช่ ใช่
คุณต่อ Channel ไปด้วยฝากดวงมาได้ครับ
ฝากได้กิจกรรมดีๆมีอีกครับ
ได้ ฝากได้ฝากได้
อ่านี่ฮะโอ้ยอาจารย์
อืม มองไม่ทันนะคะ มองไม่ทัน
ให้ตายเถอะไม่มีชื่ออ๋อผิดด้าน
เอาไม่ใช่
ผิดด้าน
โอ้ ตกใจหมดเลยค่ะ
เลขฮะเป็นเลขตัวเดียวครับ
อ่า
อุ้ย
เลขสามครับอาจารย์
อ่า
เลขสามฮะ
วันอังคาร
วันอังคาร
เบอร์สาม
อ่า ชื่อคุณ ชื่อคุณ โอ้โห ชื่อยาวจังเลย ชื่อคุณไอรดาโกมุตมาลินฮะ
น้องไอ
นี่ฮะ
ซ์
อยู่ภูเก็ตครับ
น้องไอซ์อยู่ภูเก็ต
ภูเก็ตเหรอฮะ
ไอรดาคมมุมารินอยู่ภูเก็ตครับ
โอ้โห
น้องไอซ์
เอาดินี่เป็นผู้โชคดีสองท่านนะครับ
ไอซ์ได้
เดือนหก
น้องไอซ์
ไปกับเราด้วยครับ
เอา
ใช่ไปมา
เพิ่งไปกับอาจารย์มา
จริงเหรอ
แล้ว
รอบหนึ่งแล้วออกค่าตัวเอง
ไปแล้ว
โอ้ยบุญสัมพันธ์นะงั้นอาจารย์
ใช่น้องไปมาแล้ว
เอออันนี้บุญสัมพันธ์มากเพราะเขาเพิ่งไปกับอาจารย์มา
อ๋อ ครับ
ใช
เป็นสาวภู
โอ้โห
่ค่ะ
เก็ต
นี่ฮะสองท่านที่เป็นผู้โชคดีที่ได้บินลัดฟ้าไปกับอาจารย์ยักษ์แดงแล้วก็
เกต
อือหือ
ผมณัฐผีนะครับท่านแรกนี่ฮะเบอร์ห้าสามพี่สุพินนะครับแล้วก็ท่านที่สองคุณไอรดาโกมุตมาลินฮะ
ครับ
นี่เอาตบมือให้หน่อยโอ้โหอาจารย์ สุดยอด
นี่
แจกจริงบินจริง
บินจริงครับบินจริง
แล้วก็ไม่แน่ดวงคุณกลับมาอาจจะเปลี่ยนก็ได้อย่างเช่นพี่ไอรดาเมื่อครั้งแล้วไปกับอาจารย์ด้วย
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ออกค่าเครื่องบินไปเองครั้งนี้ไปฟรีฮะ
ใช่ครับ อือหือ
นะฮะแล้วก็พี่สุพินย้ำอีกทีว่าไปฟรีครับ
ถูกต้องครับ
นี่ผมอยากบอกว่ากิจกรรมแบบนี้ไม่ได้มีแค่ครั้งนี้เดี๋ยวครั้งหน้ามีอีก
มีอีก
และอยากจะบอกว่าวันนี้ครั้งนี้ผมจะไปด้วย
ถูกต้อง
และเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าพอกลับมาแล้วดวงเป็นยังไงบ้างผมอยากไปมากนะผมใช้คำนี้กันผมอยากไปฮ่องกงมาก
เป็นยังไง ครับ
แล้วก็อยากไปรู้ว่าถ้าเราขอพรแล้วถ้าไม่เกินกรรมเรากลับมาจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ครั้งหน้าถ้ามีกิจกรรมแบบนี้อีกเนี่ย
ดีครับ ครับ
ไปด้วยกันนะ
จริง
ถ้าไปไม่ได้ฝากดวงไปก็ได้
ถูกต้อง
หรือไม่แน่เดี๋ยวเปิดทัวร์ไปเลย
อืม
อ่าบินลัดฟ้าไปด้วยกัน
ได้ ได้
เราจะไปเที่ยวกันทั้งวันเลย
ถูกต้องครับ
อ่า อันนี้อันนี้เดี๋ยวฝากพี่ชมไหม
ได้ค่
อ่า
นี่นี่นี่
ะ
อ่า
ยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะครับ
ได้เลยนะคะ
ครับ
อ่ายินดีกับทั้งสองท่านด้วย
อยากฝากดวงทางไหนและยังไงยังทันไหม
ยังติดต่อได้อยู่ครับ
ที่ที่ไลน์แอดของอาจารย์นะครับพิมพ์แอดแล้วก็ Y A K D A E N G
ครับ
แอดยัดยักษ์แดงนะครับหรือว่าโทรก็ได้ครับศูนย์
ใช่ครับ
เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด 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 เก้า เจ็ดฮะ
ครับผม
อ๋อน้องเมย์บอกขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะนะครับคุณเล็กนะคะสวัสดีนะครับแล้วก็โอ้โหดีใจจังเลยอ่ะ
ขอบคุณมากครับ
ได้ไปอ่ะ
ใช่
แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยอ่ะ
ค่ะ สี่วันสามคืน
แล้วเพิ่งคุยเรื่องตัวเลขที่มันลูกฟุก ไม่คิดว่าจะได้เห็นเลย
แล้วสามห้าจริงนะ
อืม
อ่ะอันนี้ได้แบบฟุกๆเลยนะ
ฟุกจริงๆ เพราะว่าอาจารย์เพิ่งบอกเมื่อกี้เอง
แล้ว ใช่ไหมอาจารย์แล้วเราไม่มีเมคกันเลยนะเมื่อกี้ก็เห็นแกะลงกล่องแล้วก็อาจารย์ก็หลับตาจับจับจับก็ได้มา
ถูกต้องครับ นี่เดี๋ยวถึงพอจบรายการปุ๊บเปลี่ยนโปรไฟล์ไลน์ห้าสามห้าสามกันใหญ่เลยสามห้าสามห้ากันใหญ่
เตรียมฟุกวันที่สิบหก
ลองดูนะ เพราะว่ามีลูกศิษย์ที่บ้านอาจารย์เปลี่ยน
อืม
สามห้าสามเก้าเงี้ยหรือห้าสามห้าสามแล้วถูกลอตเตอรี่บ่อยมากครับ
ครับ อืม อืมถูกต้องถูกต้องอ้าววันนี้ประมาณนี้
เปลี่ยนละ เปลี่ยนละ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวไปฮ่องกงบินมาเสร็จเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
ครั้งนี้อาจจะเป็นกิจกรรมเราอาจจะเคยได้ยินว่าเอ้ยบินเปลี่ยนดวงนู่นนี่นั่นครั้งต่อไปคุณไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
ถูกต้อง
เราไปจริงบินจริงขอพรจริงทำพิธีจริงๆแล้วไม่ใช่แค่แบบเอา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 ยันดวงไปวางนะมีเขาเรียกว่าอะไรของเครื่องไหว้
ใช่ครับ อืม
ครบ ตามที่เขาไหว้กัน
เดี๋ยว จะมีบรรยากาศมาให้เห็น
อืม
คร่าวๆว่าอาจารย์ทำอะไรได้บ้างอ่าแบบนั้นดีกว่า
ครับ ครับอืม โอเคนะครับเอาวันนี้ขอบคุณอาจารย์ยักษ์แดงด้วยครับ
ขอบคุณนัทมากครับ ขอบคุณคืนเผาผีด้วยครับสาธุนะครับ
นี่ครับขอบคุณผู้ชมด้วยครับครับนะฮะแล้วก็ฝากติดตามอาจารย์ด้วยที่บ้านสุวรรณบัญชา
ใช่ครับ
กับอาจารย์ยักษ์แดงนะครับแล้วก็ตอนนี้ยังฝากดวงทันแต่ว่าถ้าจะลุ้นบินเนี่ยไม่ทันแล้ว
ใช่
พี่สุพินกับพี่อรดาเขาเขาเขาชิงไปก่อนแล้ว
ได้แล้วใช่
นะครับแต่ว่าฝากดวงยังทัน
ยังทันอยู่ครับ
ไม่แน่ครั้งหน้าคุณอาจจะได้บินไปกับพวกเราก็ได้นะครับ
ฝากได้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ ก็คือจริงๆอาจารย์จะไปวันที่
อืม
ยี่สิบห้าฝากได้ถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบสี่ แล้วกัน เพราะอาจารย์จะได้เตรียมเครื่องในลักษณะของเครื่องบูชาหรือว่าอุปกรณ์ในการขอพรให้
อืม ครับ ครับผมได้เลยอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากครับนี่ผ่านไปกับช่วงแรกของเรานะครับ กับอาจารย์ยักษ์แดงแห่งบ้านสุวรรณบัญชานะฮะ